เออ ไปแล้วที่นี่ไปแล้ว นาธิการามขวา
เอา
นาพญาซ้าย
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขาแล้วครับว่าตัดมาในเที่ยวที่สิบหกเที่ยวเปลี่ยนสายน้ำประเภทเรืออนุรักษ์เที่ยวนี้เป็นการลองพายชุมพลประกายทองวัดนาธิการามครับขวามาพบกับนางพญาจากตำบลนาพญาครับทางสายน้ำซ้ายว่าเปิดออกมาสามสิบใบพายสี่สิบใบพายว่าจำกันอย่างเต็มที่ว่าเริ่มจะใส่เกณฑ์หนึ่งบึงเกณฑ์สองแต่ว่ามองตามสายตาเริ่มจะตีคู่สูสีเริ่มจะตีคู่สูสีไม่มีใครดูดีดูดินบ้างว่าใครจะได้มากันในเมื่อว่านายท้ายฝั่งด้านขวาเริ่มจะตีคู่เลยเริ่มจะวินไม้พายแล้วคันนี้ว่าเริ่มจะกอดคอขึ้นมา
เอาแล้วว่ากอดขอแต่ดูจากสายตานี่นะอบตบางมะพร้าวอบตบางมะพร้าวพายประกายชุมพลเริ่มมาเปิดไม้พายประกายทองเริ่มมาเปิดไม้พายชี้หนีประมาณนางพญาบอกว่าไม่ยอมกอดคอติดแล้วเว้ยจะกอดคอทันหรือไม่ทันสถานการณ์อย่างนี้มันต้องวัดกันที่เรือหายหัวเรือประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายสองร้อยเมตรสุดท้ายนางพญากอดคอติดแล้วเว้ย
เอาละครับตอนนี้กอดขอติดแล้วว่ายังไงพลายชุมพลประกายทองพลายชุมพลประกายทองจากวัดนาธิการามยังคงหนีอยู่เล็กน้อยทะเลประมาณสามสิบเซนติเมตรนักพญาจากนาพญาไล่บี้ขึ้นมาไล่บี้ขึ้นมากอดคอกอดคอจะกอดคอได้หรือไม่ได้กอดคอติดแล้วเว้ยสถานการณ์แบบนี้ไม่แน่ซะแล้วรู้สึกว่านายท้ายนายท้ายลุกขึ้นเปิดนายท้ายลุกขึ้นเปิดไม่ยอมแล้วไล่บอลขึ้นมาไล่บอลขึ้นมาว่ายังไงบางพร้าวนายานายาบางพร้าวตอนนี้เบียดเสียดสูสีจนหนีไม่ออกแล้วเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาดูที่ว่าในคู่นี้ครับในคู่นี้ครับหลายชุมพลบางพร้าวที่รักครับอยู่ทางอยู่ทางทางขวานำอยู่ประมาณประมาณครึ่งชั่วโขนว่ายังไงนาพญาครับนาพญาเที่ยวนี้เริ่มจะเริ่มจะไล่จีบีตามกอดคอขึ้นไปครับไล่จีบีตามกอดคอขึ้นไปนายหัวนายหัวเริ่มจะขอขอพายขอขอพายทั้งคู่ในเที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนายหัวนายหัวทิ้งพายทิ้งพายทั้งคู่กล้าดอกโขนครับกล้าดอกโขนนาพญาออกโขนบางมะพร้าวบางมะพร้าวออกโขนแล้ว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 จะเป็นของใคร รอผลครับ คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำขวาให้กับเรือพลายชุมพลประกายทองครับ
The winner is พลายชุมพลประกายทอง from วัดนาธิการาม on the right. Thank you.